สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมกลุ่มใหญ่ของเราวันนี้นะคะ คุณ Kru thungmay จะพาเด็กๆไปเรียนเรื่องการคัดแยกขยะค่ะ ซึ่งวันนี้คุณครูมีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เกี่ยวกับการคัดแยกขยะค่ะ ไปชมกันเลยค่ะเด็กๆ
น้องไข่เจียวตอนเด็กดีทิ้งขยะอย่างถูกต้อง น้องไข่เจียวเห็นผู้คนทิ้งขยะเกลื่อนกลาดอยู่เสมอ ทั้งที่มีถังขยะอยู่ใกล้ๆ แต่บางคนก็ขี้เกียจจะเดินไปทิ้ง บางคนก็โยนทิ้งลงในแม่น้ำ ซึ่งการทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางนี้ทำให้ท้องถนนสกปรก เป็นแหล่งที่อยู่ของสัตว์ที่เป็นพาหะเชื้อโรค ทำให้ผู้คนเจ็บป่วยไม่สบาย และทำให้สภาพแวดล้อมไม่น่าดู ดังนั้นน้องไข่เจียวจึงทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทาง โดยการทิ้งลงถังขยะทุกครั้ง และคุณครูบอกว่าก่อนที่จะทิ้งขยะ เราควรแยกประเภทของขยะ ไม่ควรทิ้งรวมกัน เพื่อให้เจ้าหน้าที่นำขยะไปกำจัด หรือทำลายอย่างถูกวิธี การทิ้งขยะอย่างถูกต้องแสดงให้เห็นถึงความมีวินัยในตนเอง ด้านความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม เพราะการที่เรามีวินัยในตนเอง เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ช่วยให้สังคมมีความสงบสุข และมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อนๆเองก็ช่วยกันทิ้งขยะให้ลงถัง ช่วยกันรักษาความสะอาดให้บ้านเมืองเราน่าอยู่กันเถอะค่ะ
คำถามน่ารู้ข้อที่หนึ่ง ในนิทานพูดถึงเรื่องอะไรกันบ้างคะเด็กๆ ข้อที่สอง ถ้าเราไม่แยกขยะก่อนทิ้งจะเป็นอย่างไรคะ ข้อที่สาม ทำไมเราต้องแยกขยะก่อนทิ้งคะเด็กๆ เราไปร่วมกันหาคำตอบกันนะคะ การคัดแยกขยะ การคัดแยกขยะเพื่อลดปริมาณขยะที่ต้องการนำไปกำจัดจริงๆ ให้เหลือน้อยที่สุด การคัดแยกขยะจะมีการแบ่งแยกประเภทของถังขยะเป็นสีๆ เพื่อความสะดวกในการทิ้งและการแยกขยะค่ะ ซึ่งมีสีดังนี้ค่ะ สีแรกนะคะ ถังแรกนะคะจะเป็นถังสีเขียวค่ะ คือถังขยะเปียก จะเป็นจำพวกเศษผักต่างๆ เศษอาหารต่างๆนะคะ เปลือกผลไม้ เป็นขยะที่เน่าเสีย ที่ย่อยสลายได้เร็ว และสามารถนำมาทำปุ๋ยหมักได้ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นขยะทั่วไปถังสีน้ำเงินค่ะ เป็นขยะจำพวกกระดาษต่างๆนะคะ ที่ย่อยสลายได้ยากและไม่คุ้มค่าในการนำมากลับมาใช้ใหม่ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นถังสีเหลืองค่ะ คือขยะรีไซเคิล จะเป็นจำพวกขวด กระป๋องน้ำอัดลมนะคะ เป็นวัสดุที่เหลือใช้ที่สามารถนำกลับมาทำประโยชน์ได้ใหม่ค่ะ และสุดท้ายนะคะ คือถังสีแดงค่ะ เป็นขยะอันตราย จำพวกหลอดไฟ เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือสารเคมีต่างๆนะคะ พวกนี้จะเป็นขยะที่มีองค์ประกอบหรือสารปนเปื้อนหรือวัสดุอันตรายต่างๆนะคะ นี่คือถังสีแดงค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องการคัดแยกขยะ เด็กๆพอทราบแล้วใช่ไหมคะว่าขยะชิ้นไหนต้องทิ้งที่ถังขยะสีอะไรนะคะ เด็กๆอย่าลืมทิ้งขยะให้ถูกที่ช่วยกันลดภาวะโลกร้อน และที่สำคัญยังช่วยให้บ้านเมืองเราน่าอยู่อีกด้วยนะคะเด็กๆ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ